อีกคู่ที่แฟนมวยรอคอยนะครับ ฝ่ายแดงนั้นมงคลชัยสกินเดียวยิมฝ่ายน้ำเงินนั้นวีระชัยววิวัฒนานนท์ครับ คู่นี้นั้นเคยเจอกันมาแล้วนะครับ ต้องบอกว่า ผลัดกันแพ้น็อกมาแล้วนะครับ ครั้งแรกนั้นมงคลชัยชนะน็อกครับ โดยการเตะก้านคอวีระชัยร่วงในยกสุดท้าย ครั้งที่สองเจอกันใหม่ครับวีระชัยเป็นฝ่ายชนะน็อกเพียงแค่ยกแรกครับ ครั้งนี้ครั้งที่สามครับ กรรมการบุญพาปรากฏผลครับกรรมการผู้ว่าบนเวที รูปร่างสูงยาวพอๆกันแต่ ความมั่นคงแข็งแรงนั้นแฟนมวยเชื่อใน มงคลชัยครับ ลีลาลูกถีบไม่ธรรมดาครับวีระชัยฝ่ายน้ำเงิน มีหมัดเสริม ว่ากันว่านี่คือ โอเล่เกียรติวันเว2ครับ ส่งมวยลีลาการออกอาวุธนี่เหมือนโอเล่จริงๆครับ ผอมๆบางๆคู่ต่อสู้นั้น มองว่าโอ้โห เดี๋ยวโดนอะไรก็คงจะยุบครับแต่ไม่มีครับ เช่นเดียวกับโอเล่เกียรติวันเวครับครบเครื่อง ต่อยสวยครับ มงคลชัยพยายามขยับเข้ามาครับเจอถีบ ลูกถีบของ วีระชัยนี่ต้องบอกว่าเป็นนักมวยที่ถีบได้สวยครับ แล้วก็สายตาดีครับ มงคลชัยต้องลงทุนครับ โอ้ดึงแล้วล็อกแล้วแต่ยังตีไม่ได้ครับ วีระชัยนั้นแกรวดเร็วเหลือเกินครับมีหลอก แล้วโอ้เจอหมัดซ้ายจิ้มหน้าหงายเลยครับมงคลชัยโอ้แล้วก็ถีบหน้าโอ้โหเจอเหมือนกันครับเจอหมัดของมงคลชัยถึงกับสะบัดหน้าเลยครับวีระชัย มงคลชัยเบียดเข้าหาอีก วีระชัยนั้น ตั้งรับจับทางสวยครับหลักเหลี่ยมดีครับ หมดยกที่หนึ่งครับ เดี๋ยวครับขยับจิ้มหมัดโอ้โหนี่ครับหมัดซ้าย ต่อยได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับดึงนิดนึงตัดล่างแล้วมีหมัดจิ้ม แล้วดูครับโอ้โหจิ้มตรงๆเลยครับ แล้วมีลูกถีบ หมดยกแรกครับเสมอวีระชัยฝ่ายน้ำเงินนะครับแฟนมวย มั่นใจว่าต้นๆนั้นมีลุ้นก่อน มงคลชัยเบียดเข้ามาอีก พยายามจะล็อกใน โอ้โหจะเจอเหลี่ยมของวีระชัยครับแม่ กรรมการเตือนว่าอย่าซ้ำครับแม่ มงคลชัยเบียดเข้าไป ดูกับลูกจังหวะที่แกจะถีบนั้นแกไม่ถีบแกมีแย็บสลับครับวีระชัยแม่ระวังบนแล้วโดนล่างครับระวังล่างแล้วแกล่อบนเลยครับ ความฉลาดความรวดเร็วแล้วก็หัวจิตหัวใจนั้นเกินร้อยครับ จิ้มหมัด 1-2 คู่ต่อสู้หลวมมานี่แกมีลูกถีบลูกหมัดจิ้มตลอดครับ ยับ เวลำตัวสลับแทงโอ้โหเจอแล้วครับแม่เจอเข่าของมงคลชัยบ้างแล้ว ดูครับมงคลชัยจิ้มเข้าไป2 ดอกได้วีระชัยถึงกับสะดุ้งเลยครับ มงคลชัยเริ่มได้ใจ วงนอกนั้น เป็นรองแน่นอนครับต้องเบียดวงใน พอเบียดวงในแล้วตัวเองนั้นได้เปรียบครับแต่เจอเหลี่ยมของวีระชัยล่วงลงไปกองกับพื้นเวที เหลียบดูพี่เลี้ยงนิดนึง ขยับโอ้ยพยายามจะทิ้งด้วยหมัดซ้ายเหมือนกันครับ แต่ถ้าเดินเข้ามาจับเฉยๆนี่ จับแกยากครับเพราะมงคลชัยนี่แกลื่นแกไหลครับ ดูครับ หมุนเวียนออกซ้ายออกขวา ขยับโอ้โหเจอหมัดเหมือนกันพยายามจะเจาะล่างดูว่ามีลูกถีบ เกี่ยวแล้วคืนด้วยหมัดโอ้โหจิ้มด้วยเข่า ล็อกโอ้นี่ครับโยนเข่าลอยได้สวยครับ มงคลชัยโอ้แล้วเจอถีบ ลูกเก่งของวีระชัยเลยครับ วีระชัยโยก ขยับจิ้มหมัดบริเวณลำตัว ครั้งแรกของ วีระชัยครับที่สะดุดแพ้นี่ก็สะดุดแพ้มงคลชัยครับ มาแล้วก็ทำท่าจะเสียของเลยครับ ก่อนที่จะเรียกความศรัทธากลับมาอีกครั้งหนึ่งเรียกความมั่นใจกลับมาอีกครั้งครับ อะไรวันนี้กางเกงนั้นปักโอเล่น้อยเลยครับ ขยับแล้ววางแข้งนี่ครับ ดูเหมือนไม่แรงนะครับ มงคลชัยโดนแล้วไม่สะเทือน แต่แกออกได้เรื่อยครับวีระชัยดูครับ มายกครับมงคลชัยต่อในราคา3-2ครับแฟนมวยเชื่อในอนาคตนะครับแต่ดูก็ว่า อนาคตกับปัจจุบันความเป็นจริงนั้นเป็นอย่างไรบางครั้งนั้นสวนทางกันแม่แต่ทรงมวยนั้นไม่ต้องไปพูดครับเพราะวีระชัยแกประเภทไม่มีทรง นึกอยากจะถอนหัวแกก็ถอนครับแต่โอ้โหดูแกออก แล้วกล้าแลกเลยครับ ดูแววตาสายตาที่มุ่งมั่นครับ พอโดนแล้วนี่ดูเลยครับมองดูตาคู่ต่อสู้แล้วก็ บอกว่าตาสู้เลยครับวีระชัย วางแข้งล็อกใน พอล็อกในนี่ดูได้เปรียบเห็นเลยครับมงคลชัย พยายามจะวางแข้งสู้แล้วต่อยหมัดโอ้โหเททิ้ง สวยครับ อยู่ดูว่ามีความแข็งแกร่งเหนือกว่า ล็อกในแล้วตีวีระชัยหนีออกไหม วางแข้ง มงคลชัยเบียดเข้าหา ระยะนี้นี่ครับช่วงนี้นี่ราคาเริ่มไหลแล้วครับ เพราะดูว่า มงคลชัยนั้นได้ลูกแข็งแกร่งในขณะที่วีระชัยนั้นไม่ยอมปะทะด้วย ล็อกแล้วตีโอ้โหดูครับจิ้มเข่า แล้วเททิ้ง ตอนนี้ราคาขยับไหลแล้วครับ เจอเหมือนกันอ้าวเจอสวนเลยครับพยายามจะสวนพยายามจะแลกครับวีระชัยไม่สนแล้วครับ โอ้โหดูครับ วีระชัยดับเครื่องชนแล้วครับ แล้วเททิ้ง พอเททิ้งนี่เริ่มจะก้นหนักแล้วครับสลับแทง วีระชัยเร่งแล้วเททิ้งอีกแล้ว เบียดเข้ามามงคลชัยพยายามเบียดเข้าไปอีก แต่ดูครับโอ้ยวีระชัยนี่เหลี่ยมแกตัวแกเหลือร้ายครับ ขยับสลับ มีเหลี่ยม แทง แล้วดูครับเกิดอะไรขึ้นโอ้ยพยายามจะเขี่ยล่างมีลูกถีบโอ้ยถีบดอกนี้เข้าไปนี่ มงคลชัยออกการ ช้าเลยครับเข้ามาเจอถีบอีกแล้วนี่ครับโอ้ยดูครับโอ้ย เสี้ยววินาทีเลยครับแหม นี่ครับมวยไทยนั้นประมาทไม่ได้ครับประมาทนิดเดียว พอหลงเหลี่ยมเข้าไปโอ้โห ตัวเองนั้นได้เปรียบอยู่นะครับแล้วโอ้โหพอเจอหมัดนี่ พยายามจะปักศอกสู้ครับ นี่ครับแลกกัน โดนต่อโดนนี่วีระชัยโดนเยอะกว่านะครับแหม แต่หัวจิตหัวใจของวีระชัยครับดูครับ แหมจิ้มแล้วโยนเข่าลอย เจอถีบดอกนี้เข้าไปนี่โอ้โหเลยครับแหม พอการหมุนเหลี่ยมแหมแล้วพอเสียหลักนี่เจอเลยครับนี่ครับ วีระชัยนั้นแกจ้องอยู่แล้วครับแหม เกมจบในยกที่3ครับวีระชัยชนะน็อกนะครับ
Ain't you ever seen a young player clown in the draw? Ain't nothing to a G. Spit fluently, groups of pursuing me as if it's more than two of me.
Money, my Chevy Orange, and Tuesday it's ocean blue. 28 sit over you, Ferrari drops and Rovers too. You sit them out, TVs, I'ma flip them out. 50 50 dang, tell them ship it out.
Coming down, shining rose gold, feeling like a Mac Pose, Cadillac with five, make these suckers hate more. Right, we do this every night with the same big faces, make these lanes war bite.
I got that top down, I got the tents now, I got the real now, I'm working blocks now. Hey,
I'm doing, do your thing, I'm doing, do your thing, hey, do your thing.
I got that top down, I got the tents down, I got the real now, I'm working blocks now. Hey,
I'm doing, do your thing, I'm doing, do your thing, hey, do your thing. I'm in the hood, in a drop top super sport. Mash, let the horses holler and the Porsches holler. On they porches holler. They call me Thunderbelt. Coming down to something else, shout it something else. Hot enough to make the summer
I got a Fruit Loop Chevy, follow me no 24, Lucky Charm Cutlass, green diamond, purple hearts, James Bond Clark.